โอ้ย เจอหินแล้ว ทั้งหินทั้งหญ้าครับ เอาไปหมดเลย ยืด โอ้ย สวยงาม อันนี้หินครับ สองก้อน เหวี่ยงไปเลยเลยพี่ <laughs> เร็วมาก ฟืดฟาด ทำงานคล่อง เจ้าของที่เขาบอกว่าทำงานคล่อง แล้วก็ชอบเลยครับ 2,500 นี่ไม่แพง ปกติก็ 2,500 นี่แหละ ถ้าโซนอื่นเราไม่รู้ครับ แต่โซนอำเภอบ้านกรวดถ้า 200 อ่ะ มันจะทำชั่วโมงอยู่ที่ 2,500 บาทต่อ 1 ชั่วโมงครับ ส่วนเจ้า CAT 320D GC นี่แต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ไม่เคยลดราคา แต่เขาไม่ลดราคา แต่ว่าเขาทำงานได้สั่งได้ครับ <laughs> ถ้าลดราคาก็ลดได้นะ แต่ทำงานอีกแบบหนึ่งอ่ะ เนี่ยเราไม่ต้องไปลดราคาเขาดอกก็คือ 2,500 นี่ก็คุ้มแล้วในการทำงานครับ คุ้มจริงๆ ก็คือไม่มีการเลี้ยงชั่วโมง ไม่มีการอู้แม้กระทั่งลงไปขี้ไปเยี่ยว <laughs> แต่ช่วง อุ้ย เจอหินซะแล้ว แต่ช่วงทดเวลาก็มีนะ ช่วงกินข้าวครับ ไม่ใช่ว่ากินข้าวเขาคิดนะ เขาไม่ได้คิดครับ กินข้าวก็คือหยุดทดเวลาไว้ เจอหินใหญ่ครับตรงนั้น เจ้านี้ไม่กลัวครับ เรื่องหินเรื่องอะไรนี่ขอให้บอก ไม่ลีลาเยอะ การทำงานของเขานี่จะโหด <laughs> แต่เขาน่าจะเหวี่ยงถึงนะ เพราะว่ามือเขายาว เหวี่ยงเอาเหวี่ยงเอา เดี๋ยวเขาจะลงไปเคลียร์ให้พื้นที่ให้เสมอครับ ฟันปีศาจก็เริ่มจะหมดแล้วครับ กินน้ำมันเหมือนกันนะแคท ทำงานทั้งวันเนี่ยตักแบบนี้ก็ตกประมาณ 4,000 กว่าบาท ถ้าน้ำมันแพงก็ตกวันละ 5,000 <laughs> ถึงหรือเปล่าใครที่ใช้แคทอยู่ ตอบหน่อย <laughs> เนี่ยทำงานชั่วโมงแบบเนี้ยวันหนึ่งอ่ะ ใช้เชื้อเพลิงเท่าไหร่ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ สำหรับเจ้า CAT 320D เริ่มทำทางไปฝั่งโน้นแล้วครับ ฝั่งโน้นดินจะเยอะกว่าเนาะ เยอะ
คันใหญ่กว่า
คันใหญ่ก็คือ ตักดินแล้วโยนไปฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้ล่ะ
ตอนนี้ ตกตรงนี้เลย
ฝั่งนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้แค่วางไว้เฉยว่าเดนเราอยู่ฝั่งโน้น อันนี้ติดกับเดนเขาเลยหรือเปล่าตรงนี้
ดีแดงเลย
นั่นแหละจะวางดินไม่ได้เยอะครับฝั่งโน้นดินจะเยอะมาก เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน เอาพวกป่าลงก่อนครับ แล้วเขาก็จะเอาดินลงตามหลัง นี่แหละคือ การทำงานของคนที่ทำงานเป็นครับไม่ใช่ว่าเอาดินไปก็เอาเศษหญ้าอยู่ด้านบนไม่ใช่ เขาต้องเอาเศษหญ้าลงก่อน แล้วก็ตามด้วยดินครับ ก่อนจะขุดเขาต้องเคลียร์ให้เสมอ ไม่มีการสไลด์ครับดินแบบนี้แข็งมาก ยืนใกล้ๆได้เลยแหละแต่เขาไม่ประมาท อ้าวท่าตะครุบครับรืบโอ้ย ท่านี้เราชอบ เขาเรียกว่าท่าตะครุบ จะขุดแบบธรรมดาไม่เป็น เขาจะเอาแบบท่าตะครุบอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เพราะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ช่วงนี้เราจะติดตามเจ้าฟันปีศาจนะครับน้องมรกตครับเราจะอัปเดตให้ FC ได้ดูทุกวันแล้วก็ บางที เฮ้ยเจ้าของที่เขาอยู่ตรงนี้ได้จอย เฮ้ย <laughs> สระนี้ลึกประมาณ2 เมตร 50หรือ3 เมตรครับนี่ ถ้าสระโครงการก็ประมาณ3 เมตรแล้วเนาะ รวม คูสระไว้ด้วย3 เมตร 50เอาแล้วจึ๊บ <laughs> โอ้
ปลาไหลก็ไม่เคยอยู่อย่างนี้
ปลาไหลมีไหมล่ะ
ไม่เคยมีหรอกมันเป็นพวกดินทรายนี่นะดินแฉะตัวไงเนี่ย
อ๋อ ไม่มี
แฉะตัวไงเหมือนพวกดินโข
โอ้ยก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ หมุนแล้วครับหมุนแล้ว <laughs> เอ้ย อู้กระจายครับ <laughs> เอ้เขาชอบเล่นอย่างนี้เลย หินจะเยอะตรงนี้เขาขุดดินตรงไหนไม่รู้นี่ เห็นวิ่งผ่านเนี่ย
นะ
ดินหกล้อดั้มอ่ะ
เขาได้ เราแลกกันทำหน่อยมั้ง
อ๋อ เขาขายเท่าไหร่โซนนี้
ฮะ
รถละเท่าไหร่250 บาท
200 280มันค่าดันอีก
อ๋อค่าดันอีก30 บาท
นี่เขารับเหมาขนเลย
อันนี้นะ
เขามีหกล้อมี ที่พ่อมีหลายคัน
อืม
เมียรับงาน
มา
พี่ผมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เมียเขาอยู่
ครับ
ทางนี้มารับกับทั้งหมดหรือมั้ง
โซนนี้นะ
ครับ มีรถติดต่อ
อ๋อ
ผัวขับรถนี่เมียขับรถเกี่ยวข้าวเลยนะ
อ๋อครับรถเกี่ยวข้าวด้วยอ๋อครับ อ่ะดูไปเขาขับเก่งไหมครับ
เก่ง
เก่งเหรอ ชอบไหม
ฮะ
ชอบไหม
ไหน
ชอบการทำงานของเขาไหม
<laughs>
<laughs>
ทำงานดี
ทำงานดีใช่ไหม ผมก็ว่าทำงานดีนะ
เร็วๆนะ
ครับ
เดี๋ยวตั้งคันนั้น เดี๋ยวก็เร็วเลยนะ
ครับ
ทางนั้น
เดี๋ยวแล้วเขาจะเอาฝั่งนู้นไกลๆมาก่อน แล้วตรงนี้ก็เคลียร์ลง เคลียร์ลง ถ้ามันเหลือก็เหลือน้อยอ่ะ ถ้าไม่เต็มสระก็เหลือน้อย
รถ
รถตรงเนี้ยมาดันเข้าไปอีก
ไถก็ดัน
ไปไปมาก็เต็มสระแหละ